หอมขาใหญ่ๆ
ซี่โครงวัวย่างนะครับวันนี้
ราคานี่ขายมื้อละเจ้า
ฮอกวัวสดๆแบบนี้เลยนะคะยำฮกวัวเนาะเข้มข้นนัวขนาด
ครับตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านธิจังหวัดลำพูนนะครับ ก็ยามแลงใกล้ค่ำมาหาของอร่อยๆ ตามท้องถิ่นที่ค่อนข้างจะขึ้นชื่อนะครับ เราก็อยู่กันที่ร้านน้องน้ำฝนวัวย่างนะครับโอ้โห รู้สึกว่าร้านจะค่อนข้างจะคลาสสิกเหลือเกินนี่ติดต่อได้ที่ยายเล็กกับตาดีนะครับเบอร์โทรตามนี้นะครับ แล้วก็บรรยากาศร้านนะครับโอ้โห อยู่ใต้ต้น
ตะกบ
ตะขบนะครับหรือภาษาเมืองเหนือก็บัตตะกบนะครับนี่
ตะกบแก้มแดงใช่
ต้นมะตาโก
ต้นบัตตากบ
ตะกบมาเลย
ทักทายคนเอียงเจ้า
โอ้ ตะกบรอบร้านเลยเจ้าไปทิพย์สวัสดีเจ้านี่ปามาแอลบ้านที่จังหวัดลำพูน
ครับ
เป็นจังหวัดใกล้เพื่อนบ้านของจังหวัดเชียงใหม่เนาะ
ใช่
อันนี้คือเราจะปามากินงัวย่างน้องน้ำฝนงัวย่างเจ้าไปทิพย์มันจะมีงัวย่างของกินพื้นบ้านเนาะ
ครับ
มาแอลต่างจังหวัดของไปทิพย์เจ้าหาอย่างลำลำกินเนาะไปดูเปิ่นกันละคูเส้นเกษตรเลย
ใช่ แต่ชอบบรรยากาศร้านมากเลยอ่ะนี่โอ้โห
อันนี้เป็น ทางแบบ
ครับ
ระวังหัวนะจ๊ะ ร้านบ้านๆนี่เลยเนี่ย
นี่มุงสังกะสีนะครับ
โอ้
โอ้ ร้านก็ค่อนข้างจะกว้างขวางนะครับ
คลาสสิก ตกแต่งด้วยนั่น ข้างในนะคะนี่
อันนี้ห้อยขายอะไรในทัวร์กับแก้มเนาะ
แก้ม
แก้มเลยนะครับ
ป๊อกหนึ่งป๊อกสอง
ครับ
โอ้
สงสัยต้องมีอะไรนิดๆหน่อยๆหรือเปล่า
แม่
อ่ะ
กำลังเตรียมร้านอยู่
โอ้นี่โซนปิ้งย่างนี่ขาดไม่ได้
ตับวัว
พระเอกของเราวัวย่างครับเริ่มจาก
ตับ
ตับ
โดย จิ้มหัวหอมหอมขาใหญ่ๆ
ซี่โครง ครับ
มีส้มมกห่อใหญ่อันนี้มกอย่างของเจ้าแม่
โมกธรรมดาแล้วก็โมกไข่
อ๋อมกไข่ก็จะห่อใหญ่เนาะ
ธรรมดากับหมกไข่นะครับ แล้วก็มีปีกไก่นะ
แล้วก็อาหารหลากหลายแก้มยามเย็นนะจ๊ะไปกัน
ใช่
จัดงัวย่างอดีเจ้า
แม่สวัสดีครับนี่
น้องน้ำฝนนี่ลูกสาวอะ
หลาน
โอ้อยู่ไหน
อยู่เวียงพุ่น
อยู่เวียงมาได้อยู่นี่นะ
อ๋อ
แต่ว่าก็มา
แม่ พอบ้าก็มานี่จัดเอาส่วนแห้มๆให้หน่อยเนาะ
อันนี้ยายเล็กมันกอ
เจ้า
อ๋อยายเล็กนะครับ
ยายเล็กเจ้า
ก็เปิดร้านมากี่ปีแล้วครับ
เปิดร้านมาเกือบ20 ปีละ
เกือบ20 ปีแล้ว
เจ้า
ตรงนี้เลยกันแม่
หรือ20 ปี
ก็คือหลานสาวได้26 ปี
โอ้
โอ้โห
เปิดตอนเป็นหลานตัวเล็กๆเลย ย้ายมาย้ายมาอันนี้เป็นที่จุดสุดท้าย
เจ้า
จากแม่ออนมาอยู่ตีหน้าโรงพยาบาลแม่ออนเนาะ
อ่า
จากแม่ออนก็เลยย้ายมาอยู่ห้วยไซพอเมินเข้าเมินเข้าเหมือนมีลูกค้าก็เลยขยับขยายมาเปิดนี่ต่อ
เขาว่าเขาคุ้นๆสมัยแม่ออนท่านเคยเห็นขายหิมตางท่านก่อ
อ๋อ
ร้านใหญ่ๆที่คนนั่งหน้าขนาด
ยิมตางที่ เออ ร้านน่ะร้านยาย
โอ้โหบะหมี่แล้วบะเดียวเขาซองพอทั้งใดกับบะหมี่
ครับ
มาเดี๋ยวมีคนมาเปิดแทนแล้ว
ครับ
อ่า โหมีส่วนไหนของเจ้าซี่โครง
หอมมากเลยอ่ะ
ซี่โครงอันนี้คอมันเนื้อก็มี
เอาแฮมแฮมให้หนึ่งชุดใส่จานกินบะกินเล่นเนี่ย
ใส่ถุงกันแล้ว
กินนี่เลยครับได้บริการครับ
ก ว้าวนี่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 
<laughs> กินนี่เลยได้บริการเนาะ
ตับกบๆเลยขายจานเท่าใดเจ้าแม่
ขายจานละ60 บาทเจ้า
ว้า
จานละ60นะครับ
บะแปงเนาะ โอ้ ช่ำ
ครับ ลองดูนะครับการันตี20 ปีนะครับ
ลองดู ลอง
น่ะ
ลองดู
ชื่อร้าน
ลำแน่
น้องน้ำฝนนั่นคือเป็นหลานนะครับ
ลานแล้วนะ
จ้ะ
สมัยนั้นหลานยังเด็กอยู่เนาะ
อ่า
5-6 ขวบเนาะ
หลาน หลานกำลังได้2 ขวบ3 ขวบเนี่ย
อ๋อ 2-3 ขวบนะครับ
เจ้า
เดี๋ยวหลานสาวเป็นนางแบบละ
โอ้หลานสาวท่านยังงามเนาะ
จะได้ไปได้หารสกรรม
มันเนาะเป็นพรีเซนเตอร์แล้วเนาะ
แม่นมันไปทำงานอยู่ในเวียงกะค่ะ
จ้า
<laughs> อ๋อ้
โอ นี่
เดี๋ยวไม่รู้คือพอ
อ๋อได้เดี๋ยวขออนุญาตดูรูปหลานสาวหน่อยเนอะครับแต่ที่แน่เรามาดูวัวย่างของยายเล็กก่อน
อะไร ได้กะได้กะ 60 ได้นักอีเลยกะเจ้า
เจ้าลูกค้ามาใหม่ก็เสนอสินค้าหน่อย
ว้า ยเผื่อให้นิดหน่อยเพราะว่า
<laughs> ครับ
เอามาเปิดบินก่อน
เจ้า
นั่นน่ะอะไร
เปิดบินโอ
อันนี้
อะไรโอ้
้ลูกสาวลูกสาวหลานสาว
ย
หลานสาว
เสียดายบัตรได้ป้าสักกรรม
เดี๋ยวขออีกแป๊บหนึ่งครับอ่ะ
จอดับบวยไปหน่อย
จอดับเร็วไปหน่อยคนเจอคนสวยจอดับเลยโอ้
งามก่อน
งามครับงาม
งามขนาด
น้อง น้ำฝนนะครับเนี่ยชื่อตามร้านเลยนะครับโอ้โ
ค่ะ เจ้า
ลูกค้ามาแหมโต๊ะแล้วนะหน้า
ห ครับ
ร้านนี้แม่ยังล้ำห้อง
ร้านนี้มัน
อร่อยทุกอย่าง
อร่อยทุกอย่าง
จัดไป
เมนูตามป้ายเลยหนึ่งครับ
มีต้มแซ่บเครื่องใน ต้มแซ่บเอ็นแก้ว
โอ
เจ้า
้
โอ้โห
ครับ
จัดไปนะจ๊ะช่ำๆน้ำจิ้มแซ่บๆเขียงยักษ์ของแม่เลย
ครับ เปิดตอนเย็นนะครับเนาะ
เปิด3 โมงเจ้า
3 โมงบ่าย 3
ปิดกี่โมงคะ
ปิด ตี 1ต่อ
โอ้
ฮะยาวเลย
ยาวเลยแสดงว่ารับแบบสายแบบ
ยาวเลย ยาวเลย
ตริงตริง
สายน้ำเนาะ
น้ำชามีปวกโอ้ย ไป
<laughs> น้ำชามีฟองหรือเปล่า
เดี๋ยวไปดูเมนูอื่นต่อ
ได้เลยครับ
เจ้า
โอ้โห
ระวังหัวนิดนึง
ครับ วัวย่างนะครับวันนี้ครับ นี่น้องฝนวัวย่างเมนูตามป้ายเลยนะครับวัวย่างหางหมูย่างจิ้นส้มหมกไข่ครับส้มตำ ครับ
ยำแกล้ม
ใช
ยาม่เย็นช้างหนึ่งตัว
<laughs> แล้วก็หน้าร้านนะครับรับออเดอร์เนาะครับนี่ เมื่อก่อนชื่อว่าแม่ออนวัวย่างเจ้าเก่านะครับตาดียายเล็กนะครับ นี่ยายเล็กซื้อให้เราเลยนะครับโอ้โห
เจ้า เสิร์ฟเอง
ครับนี่หนึ่งจานนะครับ
ถ้าได้จิ้มแล้วจะติดใจเนอะ
กินกับผักสด ครับต้องลองต้องลองครับ
ต้องลองต้องลอง
ว้าว
เออลูกค้าเข้าแม่
ลูกค้าเข้าพอดีนะครับนะเราก็มาเจ้าแรกแต่ว่าลูกค้ามาติดๆเลยนะ บางคนก็มาสักกรึบสองกรึบเนาะแต่เราสายเนื้อ
ก็ออกไป มาสั่งยำโฮกแหนมมกไข่ตำส้ม
เจ้า เจ้า
ยำหมูยอปักส้มมก
เจ้า
อุยอุยเลย แซ่บแซ่บแซ่บ ส้ม นี่ขายจานอะไรจานนี้
35 ค่ะ
ว้า วราคาแบบน่าขนาด
บ้านๆค่ะสไตล์ร้านเลย
บ้านๆเนาะ นี่35 บาทเท่านั้น เราสั่งแหนมหมกไข่น่ากินขนาดนี่ขายห่อแต่ไรเจ้าแม่
25 บาทเจ้า
25ขายกันสองห่อกะนี่ น่ากินมาก ว้าว
หมูย่าง
เมนูขายดี
หมูย่างเปิ่นเอาไปแล้วเราแห้งแต่แม่ไม่ได้เอาน้ำจิ้มให้เปิ่นเตือ
แม่นแม่ลืมน้ำจิ้ม อู้อันนี้แห้งดีนะแม่นะ
เจ้า
ขายราคานี่เมินละกะเจ้า
ราคานี่ขายมื้อละเจ้า
โอ้มาได้นะเดี๋ยวเนื้อกาแฟเป็นยังขายราคา60อยู่นะ
อันยัง อันยังก็ขึ้นราคา
เจ้าแม่ หมูยังแพงเลยเนาะ
หมูก็ยังแพงเลย งัวเป็นตัวก็เอาจะมาเป็นจานนี้ได้ตัวเฮ้ย
เจ้าแม่นเนาะ นี่ยำหมูยอในครกเลย
ในอันนี้เนาะ
ฮอกวัวสดๆแบบนี้เลยนะคะหนุ่มๆเนาะ
เออนุ่ม
ไป ยำฮกงัว มาแล้วนะจ๊ะ สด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 อะไรไอ้ปอมากขนาด
ๆอืม
ปอไปสวรรค์ละ
แม่คนเฒ่าไปสอบพวกเราด้วย
เจ้า
คนเฒ่าสอบเตี๋ยลาบเตี๋ยอย่าง
มาแล้ว ชูรสรสดีไปแล้วนะจ๊ะเครื่องเทศเมืองเหนือบ้านเฮา
เอออันนี้เครื่องเทศมันหอมอย่างนั้นเครื่องเทศบ้านเฮาเนี่ย
อ๋อ หอมแต่เหรอ บะแควนเนาะโอ้สูตรอีป้อเลย
หอม เดี๋ยว อืม
มันต้องเทศให้หน่อยเนาะป้าเนาะ
เออเผ็ดหน่อย
โอ้หากินยากนะเจ้านี่
อย่างคนก็บ่ชอบเผ็ดคือเขา เอาพอดีพอดีเลยอ่ะ
สดๆ เจ้า
อ๋อ โอเค
โอเคเสิร์ฟได้ได้ทีละจ้ายำฮกงัวเนาะฮกงัวฮกควายนี่ปนิยมกินอย่างปอ
เยี่ยม ก็
วัว
หกควายมันเขียม
อ๋อ
หกควายมันเขียม
เลยเป็นฮกวัวเนาะ
หกวัวนั้นมันมีเปลือะ
เจ้า
หกควายเนี่ยมันแบบหมี
เขียมก็คือหายากนะจ๊ะแสดงว่าโลกควายเนี่ยลำหลัวก็โอ้ลูกกันกิน
แม่นหกควาย แล้วก็
เลยแบบพอมาขายเนาะ นี่ไปทิพย์
ครับเมื่อกี้คุณเอี้ยงไปบุกครัวมานั่นก็คือ
ยำฮกวัวเจ้าไปอู้กับอีป่อว่ะฮกวัวนี่นะมีขายแต่ฮกควายนี่บอกใครมีขายเพราะว่าเขียมหายากปกติควายเกิดเพื่อก็จะเอาแบ่งกันในครอบครัวเหียบาเรือขายรสชาติจะลำกว่า
ครับ อ๋อ ครับ อืม ครับ
แต่อีป้อยำฮกวัวเฮ้อเฮาแบบแซ่บๆวิธีลองชิมเนาะนุ่มๆอะไรหาประวัติเจ้า
ครับ
ประวัติชอบปอเอี้ยงชอบมากแล้วก็ ส้มตำยำแก้มๆเนาะ
ส้มตำปูปลาร้านะครับ
แมน
แล้วก็พระเอกของเรานั่นคือวัวย่างนะครับนี่โอ้
วัวย่าง แล้วก็นี่เอี้ยจะกินไข่แหนมนี่
จิ้นส้มหมกไข่นะครับ
ใส่แหนม
ครับ
คนลูกค้ามาแล้วนะ
ลูกค้ามาเรื่อยๆเนาะไม่ธรรมดานะครับ
ใส่ไข่ใส่แหนม
ก็ทางร้านก็จะมีน้องๆมาบริการให้ด้วยนะครับ
ฟ้าน้องเขามากัน
เป็นไงเอ่ย
รสชาติลำขนาดเลยอะที่ส้มโม
ครับ
เปรี้ยวกำลังดี นัวๆเลยพี่
ครับ อือ
ลำลำลำ เนาะแต่โมว่ะไข่
ให้ เมนูที่คุณเรียกกินได้ก่อนเนาะ อืม
บอกสอนงานเขาหน่อย
ลำ
ครับ
เปรี้ยวกำลังดีเนาะ
อ่ะแล้วก็
ยำส้มตำ
ยำหมูยอส้มตำหมูยอ
ยำหมูยอในครกเลย
ยำหมูยอนะ ครับ อืม ครับ
ทำแต่ลำว่าเผ็ดเปรี้ยวหวาน ต้มยำลำเปิงเปิดมานานไปที่
ครับ
อันนี้ สองเมนูนี่นะเป็นเมนูธรรมดาธรรมดาแต่รสชาติแบบธรรมดานะเจ้า
ครับ
เข้มข้นนัวขนาด
อืม
ถ้าเป็นยำตีนไก่นี่สดน้ำไปละ
ครับอ่ะคนนี้ตักให้ไปทิมหน่อย อันนี้คือ signature ของทางร้านนะครับยำฮกวัวนะครับ คนเฒ่าคนแก่มักเนาะ คนเฒ่าคนแก่ชอบนะครับ
ลกวัว
ครับ
ที่เปิ้นเกิดใหม่
ได้ ครับ
ส้มตำส้มตำชิมดู
ส้มตำ
ใจดีขนาดเจ้าของร้านนะฮะที่ไปโบกครัวมา
ครับ
ส้มตำยำ ล้ำ
ครับ
ยังไม่ได้มาชิมใส่เนื้อเจ้า
ยำฮกวัวสูตรคุณพ่อนะครับเมื่อกี้ เห็นลีลาการทำอาหารแล้วเนาะต่อไปก็ลองมาชิมรสชาติดูครับ ลองดูครับเป่าก่อนร้อนๆเลย กลิ่นแบบสมุนไพรมาเต็มเลยอ่ะ
โอ้ แม่เมื่อกี้ไปทำกลิ่นแบบเข้าจมูกหอมมาก
โอ้
คุณว่าถ้าจางเกลือใส่น้ำปลาคนเดียวจางก็ เพราะไม่ได้เติมน้ำปลา
ฮกนี่คือแบบ ไม่เหนียวเกินไปไม่เละเกินไปอ่ะกลางๆกำลังดีเลยอ่ะกัดแบบประมาณว่าเป็น texture หนึบหนับหนึบหนับอ่ะ
ลำ คนเกา
อร่อยครับอร่อยแล้วก็หนักไปทางเผ็ดนิดนึงนะครับแซ่บๆเลยอ่ะ
ต้องเผ็ดเนาะ
จัดจ้านจัดจ้านครับ อีกคำครับ
เต็มก็คะแนนยำฮกไปได้กินเหมือน
คือบอกขอบอกว่าขึ้นหิ้งเลย การที่จะทำฮกให้อร่อยอ่ะเห็นบอกว่าห้ามตุ๋นเปื่อยเกินไปแล้วก็ห้ามแบบให้เหนียวนะครับคือต้องกลางๆแบบนี้นะครับอร่อย โอ้ฮกนี่ไม่ธรรมดาครับ
ก็สุดยอด
ลำครับพ่อลำครับ
สุดยอดเนาะ เออ
สุดยอดสุดยอด
ยำหกสุดยอด
อันกำ ไห่ชอบผมก็เอาดีใส่ได้อยู่
อ๋
เพิ่ม
เอาใส่อัน
อ
ดีจาก
นี้นะห้ามเอาใส่ปุ่นเธอปุ่นหมดกินตัวเองอะ
อ๋อ
มีดีนี่ดีแถมด้วยเนี่ยครับ
เออ
ดีเพิ่มความนัว
ว้าว
เออ
ขมนัวขมหวาน
เมื่อผมหวาน
อันนี้ลองย่อเข้าไปในถ้วยหน่อยอ่ะ
นิดนึงนิดนึงนิดนึงอันนี้คือ
เอออันนี้
ผสมดีนิดนึงนะครับ
ขมหวานหวานนะจ๊ะ
โรยเข้าไปเพิ่มความขมนะครับ
ทางใส่มากเลย ใส่มากแค่กินเยอะนะ
แล้วก็กินเข้าไปนะ ลองดูครับ
แหมเยี่ยมมด ได้เหรอเพิ่มความอร่อยกลมกล่อม
เพิ่มความขมไปก็นุ่มตัวนะครับ เดือดอะ ไม่ธรรมดา นะ ต่อไปก็เมนูพระเอกนะครับนั่นก็คือ
เลยกินช้าหรือเปิดพระเอก
วัวย่างนะครับจิ้มกับมีน้ำจิ้มแจ่วกับน้ำจิ้มอะไรเอ่ยนอเนี่ย
กินกับผักสด
มีสองแบบนะครับเนาะ
ค่ะน่าจะค่ะ
น้ำจิ้มข่ากับ น้ำจิ้มแจ่วนะครับ
เดี๋ยวลองดูแม่นน่าจะแม่นอ่ะ น่าจะเป็นน้ำจิ้มข่า ข่าคั่ว
น้ำจิ้มข่าคั่วนะครับ
นี่เป็นแจ่วนัวๆเลย
นี่เป็นแจ่วนะครับ
ที่จุ่มจุ่ม
จุ่มครับขอแบบชิมแบบอะไรนะ แจ่วก่อนแล้วกัน
original
ครับ original ครับ
แจ่ว
ลองดูครับ สายเนื้อมาเต็มครับ กินครับ
หมักได้ที่หรือเปล่า
เนื้อวัวย่างนุ่มๆอ่ะ ย่างแบบ กลางดีการหมัก โอเคครับ เคี้ยวออกมาแล้วก็แบบ กินกับน้ำจิ้มแล้วลงตัวมากเลยอ่ะ
ลองน้ำจิ้มข่าเหรอจิ้มข่า
ขอ น้ำจิ้มข่าคั่ว ลองดูครับ
น้ำลายยั่วน้ำลายยั่วยั่วยามเย็น
เสียใจด้วยนะคนนี้ยังครับ
แม่นขยะขนาดน่ะต้มบดๆน่ะจ้ะ
<laughs> จริงครับ
เป็นร้านเด็ดอีกร้านหนึ่งเนาะ
แล้วแต่ชอบครับ
เจ้า
และพี่เสียดายน้อง ได้ทั้งสองอย่างเลยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวกินกันเรื่อยๆเนาะ
ได้เลยเจ้านี่มีสาวๆมาต้อนรับตัว
ขอบอกว่า ต้องมาลองนะครับ ครับ แต่ขอซดน้ำซุป
ยำฮก
ยำฮกอีกหน่อยนึง กินครับ
เมนูเปิ้นมาเยอะนะเจ้าแล้วก็ราคาบ่แพงเนาะ แต่รสชาติบ่ธรรมดานะลองมาดูนะเจ้าสายแก้มแก้มยามเย็นเนาะ ป๊อกซ่าหรือว่าป๊อกหนึ่งป๊อกสองตองสามตองนะ
ก็กินกับ น้ำชาเนาะ ยามเย็นนะครับนี่น้ำชานะครับ ลำแต่ลำแต่
มาที่
ติดใจฮกครับ
กินเรื่อยๆ
กินเรื่อยๆกินเรื่อยๆครับ
มากินเมินแล้วล่ะถ้าบะถูกปากนี่ถึงแบบอยากเพิ่มนะ
ครับ
มา
สุดครับสุด
เสียดาย กินมาได้เจ้า
โอ้โหเกลี้ยงเลยครับเลขที่ออกออดออดออด
488 บาทเจ้า
ครับ
ทุกอย่างก็จะราคาย่อมเยาวหลักสิบแต่ถ้วยนี่นะเป็นหกทั้งหม้อเลยนะคะ
ครับ
ราคาจะประมาณ199เจ้ากันที่แถวอีปอมาเนาะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็ โซนปิ้งย่างงัวหรือตำส้มนี่ถูกๆเลย 60 บาท30
ครับ
บาทถูกๆแล้วก็ มีสิ่งแห่งตัวหนึ่งโอ้มาถึง 500นะไปทิพย์นะ
<laughs> ครับ
มาลองกินกันได้นะเจ้าของดีร้านอร่อยบ้านที่งัวย่างริมถนนใต้ต้นบะตะกบบ้านๆเลยเจ้าน้องน้ำฝนวัวย่างเนาะ
ครับ
ลำขนาดเนอร์
ปิดถึงประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งเนาะ
เจ้า
ครับ